ไก่เยอรมันเพื่อนๆ ไก่เยอรมันสวยไหม สุดยอดเลยไก่เยอรมัน อันนี้ไก่อินโดนีเซียนะเพื่อนๆ ไก่อินโดนีเซียค่ะตัวนี้ค่ะเพื่อนๆสวยไหม สวยไหมคะไก่อินโดนีเซียจ้ะ สวยค่ะสวยค่ะ นะคะ คนขายนะคะคนขายอยู่ ไก่อินโดนีเซียค่ะเพื่อนๆสวยไหมสวยไหม เลี้ยงแบบเปิดนะคะเพื่อนเลี้ยงแบบเปิดไม่เครียด ได้เลยอ่ะพูดดิ
ไข่เก็บได้เลยนะคะ
ฟองละ
ได้เลยค่ะฟองละ5 บาทค่ะ
ไก่อารมณ์ดีใช่ไหม
ไข่อารมณ์ดีค่ะไก่นอกค่ะ
เดี๋ยวคุณครูจะเข้าไปเก็บไข่นะเพื่อนๆเด้อ ไก่จะจิกครูไหมนี่
ไม่จิ๊กไม่จิ๊กเดี๋ยว
ไหนคะ ครูจะถ่ายไข่
ไปลูกไปไปทางนู่นเดี๋ยวเปิดเขาให้เดี๋ยวเปิด
ใส่รองเท้าเข้าไปได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยว
เพื่อนๆครูซื้อไข่20 ฟองฟองละ5 บาท ไข่อารมณ์ดีนะคะเพื่อน
ไข่อารมณ์ดีไข่เมืองนอกเข้าไปเก็บเอง
เก็บเอง ไข่เมืองนอกไก่ที่ไหนนะคะ ไก่ตุรกีเหรอหรือไก่ตรงนี้ไก่อะไรเนี่ย
ค่ะ ไอ้นี่พันอะไรเนาะเดี๋ยว
เพื่อนๆคุณครูเข้ามาเก็บเองแล้วเนี่ย
เข้าเก็บเองเลย
โอ้ยเพื่อนๆสุดยอดเลยว่ะ โอ้ย หนึ่ง
นี่ข้างหลังนี่ฟองนึงนี่หายไปไหนแล้วล่ะ
สองไหน
เอาไปแล้วเหรอ
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 15เป็น50แล้วเพื่อนๆ50 บาทแล้ว11 12 13 14 15 16 17 18เพื่อนๆ <laughs> สนุก19 20นี่ครูซื้อ20 ฟอง ไข่อารมณ์ดีกินแล้วก็จะอารมณ์ดีไปซะคนขายบอก นะคะนี่เพื่อนๆออกมาแล้วนะคะ ออกมาจากเล้าไข่ไก่แล้วเพื่อนๆคนขายรับไปใส่ถุงให้เรียบร้อย อ้าวนะคะเพื่อนๆอยู่เทอร์มินอลนะคะเพื่อนๆโอ้ยซื้อเองขายเอง โอ้ยแต่มีความสุขจังได้เก็บไข่เอง
ได้
ไข่มาจากไข่อะไรกันนี่ไข่อารมณ์ดีนะคะนี่คุณซื้ออยู่เล้านี้ค่ะ มาจากประเทศอะไรนะ
อันนี้ มาจากประเทศอะไร
พวกนี้มาจากหลายสายครับ
มาจากหลายสายมาซ่าน อยู่เทอร์มินอลนะคะเพื่อนค่ะ
ตอนนี้มาไขว้กันครับ
มาไขว้กันเห็นไหมคะคนขายกำลังใส่ถุงให้คุณครู ฟองละ5 บาทนะคะกินแล้วก็จะอารมณ์ดีค่ะเพื่อน
คือเราเลี้ยงแบบเขาไม่เครียดนะครับ
ไม่ใช่เลี้ยงแบบไม่เครียด
เพราะตามฟาร์มเขาจะเลี้ยงมันในกรงตับใช่ไหมเขาจะแออัดอันนี้เราจะเลี้ยงปล่อยครับ จะมีบริเวณให้เขา
ใช่
เขาจะหากินมีอาหารมีน้ำไว้แล้วก็หากิน
เขาก็เดินเหมือนอยู่ในบ้านเขาเลยเนาะเหมือนมีบ้านไก่
มีแค่นี้
นี่หมดแล้วหมด
แล้วหมดเลย
หมดแล้วหมดเลยนะคะเพื่อน
ของฝากครูซื้อได้เดี๋ยวครูจะซื้อไปให้
ๆใช่ อันนี้ไก่อะไรคะเนี่ย
อันนี้พันธุ์อะไรเป็นเลย
อันนี้เป็นบาพีมัดล็อก
อ๋อ
ตัวนี้สายเยอรมันครับ
เยอรมันป้า
ถ้าสายปศุสัตว์บ้านเราตัวจะย่อมๆเล็กๆเล็กกว่านี้เยอะครับ อันนี้เป็นสายเยอรมัน
เยอรมันนะคะ
ไอ้นุ่นอเมริกา
อันนี้อเมริกา อันนี้อเมริกาเพื่อนๆ อันนี้อเมริกามาท่าน เพื่อนๆค่ะ โอเคนะคะ ได้แล้วค่ะเพื่อนๆไข่ค่ะไข่อารมณ์ดีค่ะโอเคนะคะรักนะจุ๊บๆโอเคค่ะ บ๊ายบาย
ไก่บ้านไข่